ปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ คือสิวเยอะมาก แต่ตอนนี้คือยุบลงจนน่าจะใสและเกลี้ยง 100% แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือแค่ จุดเล็กๆ แล้วก็รอยจางๆ แค่นั้นเอง ก็ตั้งแต่เริ่มใช้ตัวนี้นะคะ คือแบบรู้สึกได้ว่า สิวเนี่ย ยุบลง แล้วก็รอยเนี่ยจางลง ตัวนี้นะคะเป็นนิสิตวิบวับพรีเมียมเซรั่มเห็นแบบ เนื้อข้นๆแบบนี้แบบสีเข้มๆ แต่ว่าตัวเซรั่มเนี่ย เขาทาง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คือทาไปสักแป๊บหนึ่งอะคือเนื้อเซรั่มก็ซึมแล้ว นี่ เกลี่ยง่ายมาก เนื้อเข้มข้นนะคะ แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะทาแล้วไม่เหนอะหน้าด้วย ผลลัพธ์ที่เห็นชัดเลยนะคะ คือสิวน้อยลงเยอะมากจนเหลือแต่รอยจางๆแล้ว นี่คือปลื้มสุดๆ ยิ่งถ้าใช้ติดต่อกันนะคะ ยิ่งเห็นผลเลย และก่อนหน้านี้นะคะ คือแบบแทบไม่อยากออกไปไหนเลย เพราะว่าสิวเยอะเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันก็กบไม่มิด แต่เดี๋ยวนี้คือแบบกล้าที่จะออกบ้านมากขึ้น เพราะสิวก็ยุบแล้วก็เหลือแค่รอยจางๆแล้ว ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ สิวก็ยุบผิวก็ละเอียดมากขึ้นด้วยนี่ อีกนิดนึงหน้าก็จะใสวิ้งแล้ว และถ้าใช้ต่อเนื่องนานถึง 14 วันนะคะ เห็นผลแน่นอนค่ะ